ผมว่ามีหลายคนที่เข้าใจผิดเรื่องการเจ็บป่วยทางจิตใจครับ
เพราะว่ามันไม่มีอาการแสดงออกให้เห็นค่ะ หนูจะทำให้เขายิ้ม
ครอบครัวไม่เข้าใจโรคนี้เนาะหาว่า คิดไปเองหรือเปล่าอะไรเงี้ยบอกว่าเลิกคิดแล้วเดี๋ยวก็หายเองยาก็ไม่ต้องกินหรอกเราก็ต้องใช้ความกล้าหาญพอสมควรเพราะว่าเราอยากหายป่วยเราก็เลยไปที่นี่แหละ เพื่อเราที่จะได้หายป่วย
เรา คือ OIC มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
สวัสดีค่ะน้องๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวกันก่อนพี่ชื่อพี่เค้กนะคะ
ผมชื่อลูกพลับครับ
หนูชื่ออลิสนะคะ ชื่อบีบีค่ะ
วันนี้นะคะรู้ไหมว่าพี่เค้กเป็นคนพิการประเภทไหน รู้ไหมบีบี
ซึมเศร้าครับ
ซึมเศร้านี่คนนี้รู้จริง ใช่แล้ว
มาจากไหน
แอบฟังมา
กระแทกหน้า
แอบฟังมาแล้วอยากรู้ไหมคะว่าคืออะไร
อยากรู้ครับ
โรคซึมเศร้าเนี่ยเป็นอีกโรคหนึ่งในกลุ่มของโรคจิตเวชค่ะ ซึ่งโรคจิตเวชมันมีหลายโรคมากเลยก็อย่างเช่นมีโรคซึมเศร้าโรคไบโพล่าโรคจิตเภทเนาะถ้าพูดง่ายๆก็อาจจะเป็นโรคที่มีคนมีอาการหูแว่วประสาทหลอนที่แบบที่มีคนแบบวิ่งอาจจะมีการถอดเสื้อผ้าวิ่งเข้าไปในป่าอะไรเงี้ย อันก็จะแบบน่าตกใจนิดนึง แล้วก็โรคไบโพล่าก็อาจจะมีอาการ สองอารมณ์สองขั้วถ้าเกิดได้ยินกันในทีวีนะโรคซึมเศร้าก็อาจจะมีอาการที่ทำร้ายตัวเอง พี่เป็นโรคซึมเศร้าแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นเพราะว่าพี่ทานยาอยู่ ค่ะ
พี่รักษามานานหรือยังคะ
10 กว่าปีแล้วค่ะ10 ปีแล้ว
แล้วพี่เป็นซึมเศร้าตอนไหนครับ
พี่เป็นตั้งแต่ตอนทำงานค่ะ
การทำงานทำให้พี่เป็นซึมเศร้าได้ยังไงครับ
อ๋อพี่ทำงานหนักแล้วก็เครียดมาก พักผ่อนน้อยด้วยแล้วก็ช่วงนั้นก็ไม่ได้ออกกำลังกายด้วยค่ะกลับบ้านก็ไม่ได้คุยกับคนที่บ้านไม่ได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่เลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วบีบีได้ออกกำลังกายไหมคะ
ก็เป็น บางวันค่ะ
บางวันใช่ไหมแล้วก็อลิสคุยกับคุณพ่อคุณแม่ทุกวันไหมคะ
ก็คุยอยู่ทุกวันเลยค่ะ
แล้วลูกครับนอนวันละกี่ชั่วโมงคะ
ประมาณ 9 ชั่วโมงครับ
โอ้โห
ผมไม่แน่ใจเท่าไหร่
<laughs> โอเค โอเค ยังเด็กอยู่นอนกำลังพอดี
พี่คะ พี่รักษาที่ไหนเหรอคะ
วิพี่รักษาที่โรงพยาบาลศรีธัญญา เคยได้ยินเปล่า
เคยครับ
อุ๊ย เคยเหรอคะ หนูได้ยินว่าโรงพยาบาลนี้เขารักษาอะไรนะคะลูก
เขารักษาพวกผู้ป่วยทางจิตหรือเปล่าคะ
ถูกต้องนะคะ ก็คือโรงพยาบาลศรีธัญญาเนี่ยเราอยู่กับประเทศไทยมานานเนาะ ซึ่งบางคนถ้าบอกว่าไปรักษาที่โรงพยาบาลศรีธัญญา คนอื่นจะตกใจมากๆเลย ว่าอุ๊ยน่ากลัวจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้ไหมว่าพี่อ่ะ ตัดสินใจยากเหมือนกัน คนในสังคมไทยก็ไม่ค่อยยอมรับคนที่ป่วยจิตเวช แต่เราอยากหาย เราอยากหายเราก็ต้องกล้าตัดสินใจที่จะไปหาหมอ เราก็ตัดสินใจว่าเอาละ เราอยากหาย เราต้องหาโรงพยาบาล หาคุณหมอที่ดีที่สุด เกี่ยวกับโรคนี้ก็คือโรงพยาบาลศรีธัญญา เราก็ไปเลย แล้วก็ไปหา แต่ว่าคิวก็รอนานมากเลย เพราะว่าคุณหมอมีน้อย เป็นเดือนเลยกว่าจะได้หา โอเค น้องๆ รู้ไหมคะว่าซึมเศร้ามันเป็นยังไงคะ
มีสารเคมีในสมองเหรอคะ
มีสารเคมีในสมองเหรอคะ ก็ มันจะบอกว่ามีสารเคมีในสมองก็ได้ค่ะ เพราะว่าคนทุกคนมีสารเคมีในสมอง แต่ว่าสารเคมีในสมองของเราอะมีหลายชนิดมากเลย มันมีทั้งสารความสุขและสารความทุกข์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าซึมเศร้าอะบางทีมันมีแต่สารความทุกข์อย่างเดียว มันไม่มีความสุข มันก็เลยเศร้า คิดว่าไงครับ
เก็บตัวอยู่คนเดียวหรือเปล่าครับ
เก็บตัวอยู่คนเดียว ใช่ครับ เก็บตัวอยู่คนเดียวก็ใช่ <laughs> คิดนาน
ร้องไห้หรือเปล่าคะ
ร้องไห้ก็ใช่ ร้องไห้เศร้ามากเลย มีอะไรอีกคะ มีอะไรอีก มีอะไรอีก ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอก
คือแบบอยากทำลายร่างกายตัวเอง
โอ้อยากทำร้ายร่างกายตัวเอง ใช่เลย ใช่เลย ได้ยินผ่านสื่อเนาะ ในหนังชอบบอกว่ามีคนทำร้ายร่างกายตัวเอง อันนี้ก็ใช่เลย จากที่น้องๆทุกคนตอบมานะคะ ถูกหมดเลย แต่ถ้าเราแบบว่าเศร้าแล้วเราร้องไห้นิดหน่อยเนี่ย เรายังไม่ถือว่าเราเป็นซึมเศร้าเนาะ เพราะว่าทุกคนอ่ะสามารถมีเรื่องเศร้าได้เนาะ แล้วเราร้องไห้เป็นการแสดงออกก็ถูกต้องแล้ว เราสามารถเศร้าได้ เรามีความสุขเราสามารถหัวเราะได้ แต่ถ้าแบบซึมเศร้านี่เราร้องไห้ตลอดเวลาร้องอยู่นั่นแหละ อะไรอย่างเงี้ย เราไม่ไหวแล้ว เราควรต้องการความช่วยเหลือแล้วอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเริ่มเป็นซึมเศร้าแล้ว แต่ว่านะคะ มันจะมี ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับโรคซึมเศร้าหลายๆอย่างเลย ที่หลายๆคนที่เป็นซึมเศร้าแต่ว่าเคยเจอเนาะ ครอบครัวไม่เข้าใจโรคนี้เนาะ หาว่า คิดไปเองหรือเปล่าอะไรเงี้ยบอกว่าเลิกคิดแล้วเดี๋ยวก็หายเองยาก็ไม่ต้องกินหรอกจริงๆแล้วทำได้ไหมอย่างนั้น
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าโรคซึมเศร้าก็บอกอยู่แล้วว่ามันเป็นโรคเนาะเราก็ต้องพบกับคุณหมอใช่ไหมคะพอพบกับคุณหมอแล้วพอได้ยามาเราก็ต้องกินยาใช่ไหมคะ เราห้ามหยุดยาเองเนาะ ถึงแม้เราจะต้องกินยาเราก็อย่าเบื่อเนาะเราก็ต้องกินตลอดจนหมดเนาะรู้ไหมว่าวิธีการเก็บเอาความรู้สึกดีๆเราทำได้ยังไงบ้าง
คุยกับเพื่อน
คุยกับเพื่อนคุยกับคุณพ่อคุณแม่ในเรื่องดีๆ ออกกำลังกายก็ช่วยได้นะ ออกกำลังกายสามารถได้ความรู้สึกดีๆด้วยนะ รู้สึกไหมเวลาเราแบบไปสูดอากาศสดชื่นสดชื่นไอความรู้สึกดีๆมันเข้ามาด้วยอะค่ะนอกจากการออกกำลังกายที่บอกแล้วเนี่ยพี่ยังมีอีกทริคหนึ่งที่ช่วยให้พี่ได้ความรู้สึกดีๆเนาะก็คือการ นั่งสมาธิและเดินจงกรมด้วยน้องๆรู้จักไหมคะการนั่งสมาธิและการเดินจงกรม
รู้จักการนั่งสมาธิครับ
รู้จักการนั่งสมาธิด้วย
ใช่ค่ะ
ทำยังไงเอ่ย
ก็ นั่งขัดสมาธิ ใช่ แล้วเดินจงกรมคืออะไรเหรอคะ
เดินจงกรมก็คล้ายๆกับการนั่งสมาธินี่แหละค่ะเพียงแต่นั่งสมาธิเราขัดสมาธิแล้วเราอยู่นิ่งๆแล้วเราหายใจใช่ไหมแต่เดินจงกรมอะแทนที่เราจะเอาจิตใจเราอะไปอยู่ที่ลมหายใจเราเอาจิตใจเราไปอยู่ที่เท้าใครเคยนั่งสมาธิที่โรงเรียนบ้าง
หนูค่ะ
หนู ทุกคนเคยนั่งสมาธิหมดเลยเก่งจังเลยสุดยอด
รู้สึกยังไงอ่ะแชร์กันหน่อยมีใครเคยละแอบหลับไหม
แอบหลับไหม
ไม่ครับ
ไม่ เพื่อนหนูเคยแอบหลับอยู่ค่ะ
เหรอคะเพื่อนหนูเคยแอบหลับเหรอคะ
โอเคดีเลยเพราะเดี๋ยวจะให้พี่เค้กช่วยสอนเราเบื้องต้นเรื่องสมาธิกับเดินจงกรมเอาแบบง่ายๆแบบเด็กทำได้ง่ายๆเพราะเราไม่รู้จักกันเลยนี่ใช่ไหมเดินจงกรมไม่มีใครเคยเดินจงกรม
เอาแล้วเอาแล้ว ว้าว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  อ้าวงั้นเดี๋ยวสอนเดินจงกรมดีกว่า
อ่า โอเค
เอ้ย
น่าจะสนุก
โทษผมถามทิ้งท้ายนิดนึงพี่เคยเจอคนที่แบบว่า คุยด้วยรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้แบบ เป็นคนที่เข้าใจ คนแบบเรามากๆเลยแล้วแบบมันรู้สึกดีจังเลยเคยเจอคนแบบนั้นไหมครับ
โอ้โห ทั้งออฟฟิศเลยค่ะ <laughs> เพราะว่าคุยกันทุกเช้าไงมันจะมีคลาสตอนเช้าก่อนเริ่มทำงานนั่งกันอย่างนี้ไงแล้วก็ต้องแชร์กันก่อนเริ่มทำงานทุกเช้า
อ๋อใน
every day
ก็จะนั่งวงกลม
แล้วก็หลังก่
ต้องทำทุกเช้าเลยเหรอ
อนเลิกงานใช่เช็คอินกับ debrief
งั้นเดี๋ยวเราไปฝึกกันดีกว่า
เดี๋ยววันนี้พี่จะสอนน้องๆเดินจงกรมนะคะ มีใครเคยลองแล้วบ้างหรือยังเอ่ย ยกมือ ไม่มีเลย เอางั้นเรามา
เอาตามความจริงใครไม่เคยได้ยินคำนี้มาก่อนเลยมีไหม
เดินจงกรม
เคยได้ยินค่ะ
คำว่าเดินจงกรมมีใครไม่รู้จักเลยมีไหม อ๋อมีหนึ่งคนเหรอ
โอเค
ไม่ผิดไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
พี่ยังไม่เคยทำเลย
งั้นเดี๋ยวเรามาลองกันเลย การเดินจงกรมก็คือง่ายๆ มันก็คือมันควบคู่มากับการนั่งสมาธิใช่ไหม แต่เดินจงกรมอ่ะ มันเป็นการฝึกสมาธิอีกแบบหนึ่ง แต่จิตอ่ะไปอยู่ที่เท้า เนาะ ไปอยู่ที่สัมผัสอยู่ที่ร่างกาย วันนี้เราเอาแบบง่ายๆแล้วกันเนาะ ก็คืออย่างนี้ พอเราพูดคำว่าขวา เราก็ยกเท้าขวา พอมีคำว่าย่างปุ๊บ เท้าจะสัมผัสพื้น ถ้าซ้าย เท้าซ้ายยก ย่าง ปุ๊บ ทำง่ายๆแค่นี้ โอเคไหม งั้นเอาแล้วนะ เอาแล้วนะ เดี๋ยวเดินตามพี่นะ เราพูดพร้อมกันด้วยนะ ขวาย่าง ซ้ายย่างนะ หนึ่ง สอง สาม ขวา ย่าง ซ้ายย่าง ขวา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 ย่าง ซ้ายย่าง ซ้ายย่าง เอาเร็วแล้วนะ ซ้ายย่าง ขวาย่าง ซ้ายย่าง เอาช้าๆบ้าง ซ้ายย่าง ขวา เอาจิตอยู่จุดเหยียดที่ขวาขานะ อยู่ที่ขา ช้าๆ ซ้ายย่าง
อย่าไปเหยียบ
อ่ะห่างกันนิดนึง ห่างกันนิดนึง ขวาย่าง ซ้ายย่าง ห่าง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 ลูก ซ้ายย่าง ลองเงียบบ้าง เดี๋ยวเราจะลองแบบเงียบๆดูซิว่า
ดูซิว่า จังหวะยังได้แบบเดิม
ได้สมาธิไหม เดี๋ยวพี่จะลองบอกแล้วกันนะ แล้วลองทำตามนะ ขวาย่าง ซ้ายย่าง ขวาย่าง ซ้ายย่าง ขวาย่าง ยัง ขวาย่าง ซ้าย ย่าง ทีนี้มันจะมีแบบว่าถ้า ทีนี้มันจะมีแบบว่าสมมุติว่าถ้าเราต้องการ อาจจะไม่มีเวลาเยอะเราต้องการแบบอย่างตอนกลางวันเนี่ยเราต้องการฝึกเดินเร็วๆแบบอาจจะ เดินเร็วๆเราก็จะซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาไปเลยก็ได้ ใช่เราก็จะไม่มีคำว่าย่างใช่ไหมเราก็จะซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้ายขวา ซ้าย ขวา ซ้ายขวา ซ้าย ขวา ขวา ย่าง ซ้ายย่าง ขวา ย่าง พอแล้วมั้ง <laughs> เรียกผู้กำกับเรามาแล้ว จะโดนย่างแล้วค่ะ <laughs> จะโดนย่างแล้วค่ะ
คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจเรื่องโรคจิต แล้วก็ไม่รู้ว่าคนที่ป่วยทางจิตเนี่ยจะต้องมีวิธีการดูแลรักษาแบบไหน ถ้ามีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารบ่อยๆ คนก็จะเข้าใจแล้วก็รู้ และที่สำคัญก็คืออยากจะฝากว่า อย่าช่วยเขาเพราะความสงสาร แต่ต้องคิดว่าคนพิการทางจิตก็เหมือนคนป่วยทั่วไปที่เขาสามารถฟื้นฟูพัฒนาได้ ในส่วนของคนพิการทางจิตอยากจะฝากนิดนึงว่า ถ้าเราช่วยกันเปลี่ยนภาระให้เป็นพลัง เป็นผลผลิตของชาติ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นคำพูดของคุณหมอท่านหนึ่ง ถ้าเราให้โอกาสเขา มีที่ยืนในสังคม สิ่งหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นเห็นได้ชัดก็คือ การลดความเครียด แล้วมันจะเพิ่มความสุขให้กับคนในสังคม แต่ถ้าเกิดตราบใดเรายังมองคนพิการทางจิตในเชิงลบเนี่ย สังคมจะมีความทุกข์มากกว่าความสุข ถ้าเราคิดว่าเราจะอยู่ร่วมกันไม่ว่าจะเกิดความแตกต่างเรื่องของสภาพร่างกายหรือเรื่องของอาการเจ็บป่วย ถ้าเรารู้ว่าที่มาของการเจ็บป่วยของเขาเนี่ยคืออะไร และต้องรักษาแบบไหนเนี่ย เราก็จะสามารถปรับตัวของเราได้ ให้อยู่กับทุกคนได้อย่างมีความสุขโดยที่ ทุกคนมีความเท่าเทียมกันค่ะ
เขามันจะมีจังหวะเสียงให้เราด้วยนะ ลองนับจังหวะตาม ลองฝึกลองฝึก ปึ๊บ อ่ะเเด็กๆเป็นไง
อืม ข้างๆผมหัวเราะตลอดเลยอ่ะ
อ่า บีบีเป็นไงบ้าง
ดูข้างๆผมทั้งสองข้างเลยอ่ะ
ไม่
เออ
เป็นไงบ้างลูก
ตีมาบอยไม่หัวเราะ
ยากไหม
แต่ข้าง
ลูกครับว่ายากไหม
ๆครับ ยากยากกว่าข้างๆครับ
เสียสมาธิเพราะเสียงหัวเราะ
ใช่ครับผมก็หัวเราะตามครับ
อ๋อ โอเค บีบีว่าไง
ผม ก็
มันช่วยอะไรบ้าง
หืม ช่วยผ่อนคลายครับ ใช่ครับมันทำให้แบบ เรามีโฟกัสมากขึ้น หายใจเข้าพุทหายใจออกโทอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
แต่ข้างๆผมอะ
หนูขำอะไรหนูขำอะไรขำเสียงมาหรือว่าอะไร
โอ้ยแล้วมองทำไมวะ
เขาตั้งใจออก
วิ่งก็เอง
อ่าโอเค โอเคโอเคโอเค
ครับบุคคลที่มีภาวะสุขภาพจิตนะครับที่มีความท้าทายมากกว่าคนอื่นๆเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสังคมเรานะครับให้โอกาส หรือมองว่าภาวะ ความเจ็บป่วยทางจิตเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดมาพร้อมกับบุคคลแล้วเนี่ยนะครับจะทำให้ reaction หรือว่าปฏิกิริยาของคนที่อยู่ในสังคมเนี่ยมีความ gentle และก็เปิดโอกาสให้กับคนที่มีภาวะทางจิตใจมากยิ่งขึ้นสร้างความเข้าใจและก็การสร้างทัศนคติที่ดีพร้อมกับการเปิดโอกาสให้คนที่มี ปัญหาทางสุขภาพจิตนะครับได้มีโอกาสกลับเข้ามาสู่สังคมและก็อยู่ในสังคมได้ก็จะทำให้ ความสามารถในการดำเนินชีวิตของคนที่มีภาวะสุขภาพจิตนั้นนะครับมีการพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นนั่นเอง
แล้วพี่ทานยาแล้วพี่หายแล้วเหรอคะ
พี่อาการดีขึ้นมากๆเลยค่ะแต่ว่าต้องยอมรับว่าโรคนี้เนี่ยมันอาจจะป่วยได้อีกเรื่อยๆนะคะถ้าเราเป็นแล้ว พอมันมีได้หลายสาเหตุเนี่ยพอเรายังเป็นคนที่อยู่ในสังคมอยู่ในเหตุผลที่เราสามารถ ป่วยได้อีกมันก็จะเกิดขึ้นอีกเราก็ต้องกินยาอีกเพราะฉะนั้นเราต้องมีวินัยในการกินยามีวินัยในการไปหาคุณหมอค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วนอกจากการกินยามีการทำอย่างอื่นเพื่อรักษาอีกไหมครับ
อืม เออจริงๆอะเราต้องดูแลตัวเองด้วยครับเช่นว่าเรากินอาหารให้มีประโยชน์นะเราออกกำลังกายนะคบเพื่อนที่ดีๆคุยกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เราก็อย่าเก็บตัวก็คือว่าเราต้องออกไปคุยกับสังคมบ้างคุยกับคุณพ่อคุณแม่บ้างอย่าถ้าเราเริ่มรู้สึกว่าเราอยากเก็บตัวอยู่เงียบๆคนเดียวมากๆเนี่ยมันจะเริ่มเศร้าแล้วมัน จะเริ่มแบบ อยู่ในห้องปิดประตูนานๆหลายๆวันอันนี้ก็เริ่มแย่แล้ว ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะน้องๆรู้สึกไหมว่าคนปัจจุบันเนี่ยเนาะที่เราได้ยินข่าวมีคนป่วยเป็นโรคซึมเศร้ากันเยอะมากเลยใช่ไหม เราได้ยินคำนี้กันเยอะมากขึ้นเลยเนาะ เพราะว่าสังคมเนี้ยอย่างเช่นมีข่าวว่ามีวัยรุ่นเข้าไปยิงคนอื่นในห้างด้วยเนาะมีไปทำร้ายคนอื่น น้องๆคิดว่าการเล่นเกมเยอะๆเนี่ยเนาะคนติดเกมเนาะ สังคมเนี่ย ทำให้คนเราป่วยมากขึ้นหรือเปล่าคะ มีส่วนไหม
พี่เค้กลองถามคนนั้นหน่อยติดเกมป่ะอยาก
ติดเกม ติดเกมมีส่วนไหม ครับ ใช่ไหม ลูกครับติดเกมเปล่า อย่าติดเกมเยอะเกินไปเนาะแบ่งเวลาเนาะคนนี้ก็ชอบเล่นเกมใช่ไหมคะ อืพี่ก็ชอบเล่นไม่ใช่พี่ไม่เล่นแต่เวลาเล่นแล้วเรารู้สึกไหมว่าตอนที่เล่นน่ะเรามันมากเลยเราอยากเอาชนะมากเลยมันก็เหมือนกับการหยอดกระปุกจริงไหม เก็บความรู้สึกที่ไม่ดีในใจเราเยอะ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 ทุกวันทุกวันโดยที่เราไม่เก็บเอาความรู้สึกดีๆเข้ามาเลยจริงปะเพราะฉะนั้นเราเล่นได้แต่เราต้องหยุดบ้าง
คิดว่า คำพูดหรือว่าการกระทำแบบไหนที่แบบเราไม่ควรทำให้ไม่ควรไปทำกับคนที่ซึมเศร้าครับ
ผมว่าเราไม่ควรไปบูลลี่หรือว่ากลั่นแกล้งทำให้คนที่เป็นซึมเศร้ารู้สึกไม่ดีครับ มาทำให้เขาเก็บความรู้สึกไว้กับตัวครับ
มีอะไรบ้างที่ทำให้แบบว่าเขาแบบ อาการหนักขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือการอยู่คนเดียวครับเราควรจะพยายามไป คุยกับคนที่เป็นซึมเศร้าครับ
ฝึกอะไรไปบ้างครับสองอย่าง
ฝึกการ เดินจงกรมครับ สองคือฝึกการหายใจ
เราเดินจงกรมแล้วเรารู้สึกยังไงบ้าง
ผมเดินจงกรมรู้สึกว่ามีสมาธิขึ้นครับทำให้เราโฟกัสได้ดีขึ้น
เดินจงกรมรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกแบบมีสมาธิขึ้น แล้วก็แบบ เป็นประสบการณ์ใหม่ๆ เพราะหนูไม่เคยเดินจงกรมเลยค่ะ เน้นที่การหายใจ หนูก็แบบหายใจแล้วหนูก็แอบขำไปด้วยค่ะ
หนูไม่แอบอะหนูทำเห็น
หนูขำ
แล้วปกติหนูนั่งสมาธิที่โรงเรียนเขาให้ทำอะไรบ้างลูก
ปกติเขาให้แบบสวดมนต์ไหว้พระก่อน แล้วก็ให้นั่งสมาธิสัก5 นาทีค่ะ
ต่อจากนี้ไปถ้าหนูรู้ว่าคนไหนเป็นซึมเศร้าหนูจะเข้าไปพูดอะไรกับเขาดี
หนูจะพูดแบบว่าแบบสู้ๆนะคะ ขอให้หายไวๆนะ อะไรแบบนี้ค่ะ
Oh I see อ๋อ อย่างนี้นี่เอง Oh I see อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง